สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาปล่อยกวนอิมนะคะ กวนอิมกระถางนี้นะคะ เป็นกวนอิมที่ย่าปลูกไว้นะคะ เราจะปล่อยในต้นละ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ สวยนะคะ แต่ว่าเราจะขอแยกก่อนนะคะ สามร้อยบาทรวมส่งนะคะ ถ้ามาซื้อที่บ้านก็สองร้อยห้าสิบบาทได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแยกกันค่ะว่าเราจะได้กี่ต้นนะคะ ดินนะคะเราผสมไปแล้วนะคะ กระถางเราใช้กระถางหกนิ้วนะคะ เตรียมดินเสร็จแล้วค่ะสิบกระถางนะคะ กว่าจะเสร็จนะคะ เตรียมดินเสร็จแล้วแล้วก็จะเอาต้นกวนอิมลงนะคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้ทั้งหมด สิบกระถางนะคะ แล้วก็เหลืออยู่กี่ต้นนะหนึ่งสอง สามสี่ห้าเหลืออยู่ห้าต้นนะคะ ค่ะสำหรับคนที่สนใจนะคะ ก็ทักมาได้นะคะใน Facebook สุภรัตน์เพชรดำนะคะ ดูจากปก YouTube นะคะ แล้วก็ ดูจากช่องก็ได้นะคะ สอบถามกันได้นะคะ สำหรับ เอฟ ซี นะคะของเรานะคะ เราให้เลยค่ะในราคากระถางละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ แต่ว่าไม่รวมส่งนะคะ ถ้าเกิดว่าส่งแบบห่อตุ้มก็ หกสิบบาทนะคะ ถ้าส่งแบบ ทั้งกระถางก็แปดสิบบาท แล้วถ้าส่งแบบตะกร้านะคะก็หนึ่งร้อยบาทนะคะ บอนสีกวนอิมสวยๆค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวยงามพระรามค่ะ